โอ้ยพี่น้อง
พี่น้อง
อุ้ย
อุ้ยปลา
ปากกาใหญ่
ไง
พี่น้อง ปลา เขาเจ้าภาคว้าย
อุ้ย
พี่น้อง
ปลาเข็ง
ปลาเค็งใหญ่เขา อุ้ย พี่น้องก็รอยตื่นปลาเค็งใหญ่ ครับพี่เดี๋ยวครับสวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งเนาะ ไอ้ทายยาครับบ่ได้มาโดนเลยเด้พี่น้อง ส่วนมากก็สิไปผู้ใดเบิ่งอยู่ก็สิไปทางจับปูเนาะพี่น้องเห็นบ่คลิปก่อนๆไปทางจับปูบางอุปกรณ์ครับพี่น้อง ด่างซื้อมาใหม่อีกแล้วครับพี่น้อง2 เส้น 7 ศอก ด่างใหม่เดี๋ยวสิลองมือนี้แหละครับพี่น้อง อุปกรณ์ด่างมา2อันแนวตากครับแนวใส่ ปลาหน่อยเนาะ ขากับมาเพื่ออันหนึ่งพี่น้องเขาที่แบบได้เปลี่ยนขาเปลี่ยนหยัง
หมู่นี้72ลงบ่ได้ดอก
ก็ลองเบิ่ง เอามาเผื่อไว้พี่น้อง นี่ครับ อุปกรณ์เนาะ แต่สิได้บ่ได้แล้วพี่น้องเพราะว่าท่านี่บ่ได้มาโดดแล้วเด้ ท่ายากครับพี่น้อง ท่ายาก โอ้ยแกง่ายๆ เดี๋ยวสิใส่ด่างก็ทีมงานนะครับพี่น้อง ใส่ขาใส่ด่าง เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งตอนยกเลยนะครับบ่รู้สิได้บ่ได้ ถ้าเบิ่งเลยครับโอเคครับพี่น้องน้ำมาเบิ่งน้ำเลยครับพี่น้อง บาทแรกแหกหมาน อุ้ย
อุ้ย พี่น้อง
อุ้ยหลายอยู่ อุ้ยปลาซ้อเต็มเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันตัวนึงโดดออกหัน ปลายังว่าหันปลาจอกเนี่ยนี่ โอเค ไป ทันบ่ โอ้ยมันตื่นบ่ละปลากระได
ก็ได้อยู่เดะล่ะ
เอา มันก็แม่นอยู่ตัวใหญ่ๆบ่หันไปใส่ระบุ ขึ้นไปทางเทิงหมดละโอ้ปลาขึ้นทางเทิงแล้ววะ จังได๋สิยกท่านปลาใหญ่ นั่นอุ้ยโดดมาแต่ไกลๆเลย
อุ้ย
อุ้ย
ปลากด
ปลากระเงี้ย ไปไกลๆมันเนี่ยไปไกลๆมันเนี่ย ปลากระแยงใหญ่เฮ้ย
ปลากระแยงใหญ่ อุ้ยพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฆ่าแล้ว
โอ้ตายแล้ว
ฆ่าแล้วเจ้าต้องปลด
บ่กล้าปลดดิบัดนี้
เจ้าต้องหักเงี่ยงแล้ว พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยอุ้ยพุ่น
ตัวหนึ่งโดดออกครับ
ค่าหยัง
ค่าอย่าง
โอ้ย ค่าเหี้ย
โดดออกอีกซะ โอ้ยแต่ปลาแก้ว ปลาแก้วรอดเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ปลาแก้วใหญ่เลยอุ้ยโดน เริ่มบ่ได้แล้วสิขึ้นเทิงแล้วเด้อพี่น้อง
ไม่หยัง
นี่หยังล่ะ โอ
อุ้ย
้ย โอ้ย ก็ได้ดีครับพี่น้องเป็นตาใหญ่หมด ปลาครับของก็หลายๆ โอเค เจ้าบาทกันนะ อุ้ย
เฮ้ย
ผู้หลายแท้ ปลาอีหยังนี่น่ะ
ว่าบ่ได้มันก็ได้อยู่เด้อ
เออมันได้ตลอดอ่ะ โอเค แม่น ห่วย ปลานี่คือหลายแท้นี่ โอเค เอานี่นี่ตัวนึง โอเค อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ย เขาแล้วเว้ยเขาแล้วเว้ยพี่ ปลากระแยงก็บอกเขาเลยวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วิ วิ วิ
เป็นฝูงเลยแถวนี้ปื๊ด
พี่น้อง
ได้ปลากุ้มน้ำพี่น้อง
ได้ปลากุ้มใหญ่
พี่น้องมึงน้ำไงพี่น้องมึงน้ำไงแต่นี่เติมเป็น
พี่น้อง
ใช่ตัวยกท่านเนาะ
อุ้ย โอ้พี่น้อง
ปลากุ้มใหญ่
โอ้ยพอทันเลยว่ะ
ปลากุ้มใหญ่
ตาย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 
ปลากุ้มตัวบักใหญ่หนึ่งเอามันคือท่านมันคือหูท่านปะ บ่เคยท่านปลากุ้มเลยเป็นไงวะ
มันด่างหน่อยเนาะเส้นเคิงนึง
โอ้
บ่ได้ไป
มันตื่นแล้วไปแล้ว
ย้ายหม้องพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
อุ้ย
อุ้ย พี่น้อง
ปืดตื่น
โอ้ย
ปลากระเยง
ตายตายตาย
อุ้ยเอาปลากระเยงก่อนนะ
ปลากระแยงก็เป็นตัวแดงๆจังซี่
มันเหลืองขี้ดินขี้ดินตื่นขี้ดินมาใหม่เลยดิ อุ้ยตายแล้วบัดนี้ทีมงานปลด
โอ้ย ตักเข้าไปกับของเลยพี่น้องเอ้ยมือจับซะ
อุ้ยเสียงก็
ปลากระแยง ปลากระแยงมือจะมือบ่ได้ดอก
จังไหนล่ะ
โอ้ยกระหยับลงมาอีกเนี่ยคนยกก็ได้ จะสิถ่ายให้จั่งใด
เดี๋ยวเที่ยวหน้ากัน โอ้ ปวดยากเนาะ โอ้ปวดบ่ได้เลยเอาทายเบิ่งของก็ยังพอแล้ว ปวดบ่ได้
พี่น้อง
ปื ด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วปลากระแยง โอ้ได้ปลากระแยงก็โอเค ขานปวดปลากระแยง นกทันป่าบ่เนาะอู้นั่นเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวพี่น้อง
เอาปลายังงั้น
ไปยัง
ปลายังปลาขาว
ปลาขาวม่น
แม่นอยู่หรอ เอานี่ตัวนึงนี่ ปลาซิว คันเก็บเกียบคันบ่เกียบคือบ่ได้ปลากระแยง ต้องเก็บเกียบ เอามันยังอ่ะ
เอา
มันยังอ่ะ ปลายังวะ
ค่าหยัง
จักหลิว
บ่คือโอ้หลอดเบิดพี่น้อง
เอา ค่ายังวะเมื่อกี้วะ
บ่เหลือเลย เอา
ปลาโดดเข้าป่า สักหัวปลา เอา
เอา
คือบ่ค่อยมีปลาเหรอ
ปลาไปใส่เบิดแล้วพี่น้อง
เออ ได้ปลาซิวบ่ มันตื่นละมั้งปลามันตื่นมันไปแล้วพี่น้องเอ้ย สิย้ายไปไม้กุดแขเด้อบัด มันบ่ได้หลายก็ได้ บ่ได้หลายก็ไปไม้กุดแขพี่น้อง ลองมันจะบาดกัน เอา
โอ้
โดดออกอีกแล้ว
เอา
โอ้ยปลาโดดออกสองตัว ไปไม้กุดแขแล้วพี่น้องวันนี้ ไปเฮา โอเคพี่น้องไปต่อเก็บไม้ แขกุดแขพี่น้อง
เปลี่ยนไม้กันครับ
ไม้กุดแขพี่น้อง ปากกาหลายได้แหละได้ยินว่าอยู่นี่ไม้กุดแข
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
พี่น้องปลายังนี่ปลายังเฮิ่นเฮิ่น พี่น้อง บะตัวแรกบาทแรกตัวแรก ไม้กุดแขพี่น้องโอเคครับผ่านหมัน
นั่น
เฮ้ยคือหลายเถอะ
นั่น นั่น เอาแม่ ฟ้าหัวพี่น้อง เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
ปลาบักหน้าซะส่วนหลายพี่น้อง ตื้นๆมีเสยพี่น้อง3ตัวเลยพี่น้อง โอเคครับ3ตัว
โอ้ยพี่น้อง
อ้าวอ้าว
เอา
อุ้ย ที่หลายเถอะ ปลาบักหน้าซะส่วนหลาย ตัวนั้นอยู่ข้างนอก
โอ้ยพี่น้อง
ตัวนั้นอยู่ข้างนอก
โอ้ยได้เฉย
โอเคบาท 2พี่น้อง ถือว่าหลายนะเนี่ย เสียงดังแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ตาดน้ำ อยู่ตาดเสียงดังดังแล้วพี่น้องเอ้ย เอา
โอ้ยคุณ
เอา เฮ้ยอุ้ยหลายเด้อพี่น้อง
เป็นรุ่นหัวเสียบ
หลายพี่น้องหลายเบิ่งสิย้อนเอา ตัวหนึ่งเทิงๆเลยสิลงมาน่ะ
คิดว่าได้อะนะ อ๋อคิดได้เยอะตัวนี้
บอกถึงว่ามันหลายเถอะเด้พี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
นี่ตะลุ่นแบบว่า มาแล้วมาแล้ว
ของทางพี่น้อง
โอเค นี่พี่น้องบาทนี้5โตเลย4ตัว5โตเลยพี่น้องโอเค เสียงนั้น <laughs> อุ้ยอุ้ย พี่น้อง ปลาขึ้นหลายแถอยู่หน้าตาดนี่
โอ้ยเฮีย
โอ้ยตัวนั้นมันนี่ตัวหัวสูบ
เดี๋ยวเด้อ
เทิงหัวสูบหมดเลยพี่น้อง อันนี้หัวสูบแบบออกบ่ได้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอเคโอ้บ้านนี้ได้หลายพี่น้องคุณอ่ะ มาเอาอยู่ตาดน้องแถพี่น้อง น้องแถ ดึดดัดดึดดัดเลยวะ
เออ
อุ้ย
ตำคือปลาคอนี่
ปลาหยังวะ นั่น <laughs> ปลาตอมสะดุ้งพี่น้องทีมงานว่าแต่ว่ายังไม่เห็นดอกได้สองตัวพี่น้อง โอเคครับ
มันอยู่น้ำมันนี่ละมันอยู่น้ำมัน ปลา
อุ้ยพี่น้อง
พี่น้อง
อุ้ย
อู้ยปลา
ปากกาใหญ่
ไง
พี่น้อง
ปลา
ปลา เขาเจ้าภาค
บานี่ไหมอุ้ย เอา
มันอยู่กลางนี่เองพี่น้องมันอยู่กลาง
ปาด ปาดปาดแล้วปาดอีก
พี่น้องเบิ่งตากข้างในเหมือนได้นี่ อุ้ยฟ้าวยกซ่านปล่อยชื่อว่าอันนี้พี่น้องให้ทีมงานปลดสักก้อนเนาะอันนี้ ฟ้าวยกให้ทีมงานปลดสักก้อนพี่น้องโอเคโอเค ปากกาโอ้ปากกาไง เห็นว่าพี่น้องปากกา โอเคครับ ปลา หน้าโอ้มันแปลงก่อน
ปลาขาวม่วน
เอา
เอาโอ้ย
มันตักบ่ได้ ได้ตัวหนึ่งพี่น้องปลาขาวมูน อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไปอย่างนั้น
อุ้ย
ปากกา
ปลา
ถ้าน้อยตกใจปากกา ปากกาหน่อยได้ไปน้องว่าไงไปไหนหรอก โอเค ไม่แล้วตัวนึง ตัวนี้มันติดสะดุ้งทีมงานได้ปลด
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ โอ้ยหมานี่ดีว่ะ
นอกมาน้อยอย่างนี้เนาะ
เฮ้ย
มันติดสะดุ้งเพิ่งๆพี่น้องสิบมันก็ออก
เออเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา
เสียงดังๆพี่น้องเอ้ยเป็นตาด แป๊บเดียว อืด
โอ้ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอาตัวนั้นก้อนนั้นโอ้ยหลุด
โอ้หลุดปลาขาวมูนผู้สมัครปลาขาวมูนหลายเนาะ พูนพี่น้องอยู่น้ำขอบอุ้ยปลากระแยงมันนั่น
รอ
โอเคพี่น้อง ว้าย
อุ้ย
พี่น้อง
ปลาเข็ง
ปลาเค็งใหญ่เขา อุ้ย พี่น้องก็ได้ตื่นปลาเค็งใหญ่
เอาพี่เอาแม่มันลนสิ เออไปไปเชียร์เอาดอก
พี่น้องปลาเค็งใหญ่เขา ปื๊ดสะอ่อนนี่ โอ้ยพี่น้องเอาแล้วบานนี้ อุ
อุ้
้
ย
ย เอาปลาขาวมุ่นขึ้นหลายแท้พี่น้อง
เอา
หัวซุปแล้วบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
ปลาขาวมุ่น
คุณ
ปวดย่างใหญ่แล้วเมื่อกี้ครับ
รุดแล้วรุดแล้ว
รุดตัวหนึ่ง อุ้ยปลาโดด
ว้ายพี่น้องดึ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 ง
ปลาโดดสักปานนั้นบ่ได้ก็เงินแล้วเนาะพี่น้อง มันคือโดดโดงโดง
เดี๋ยว ลงมากันนะ นะเฮ็ดเอาดอกครับ
อย่าหลายพี่น้อง เย่ เฮ้ย
อุ้ยปลากา
พี่น้อง พี่น้องปากกา
โอ้ยหลุดละ
ปากกาคือหลายเถอะวะพี่น้อง
นี่เดี๋ยวตัวนึง ไป
ปลาขาวมุ่นสองโตพี่น้อง
ติดแต่อยู่น้ำมันนี่
มันขอบเต็มเลย โอ้พี่น้องพูดยากเลย นี่วะ
อุ้ย
สองโตพี่น้อง
ปื๊ด
อุ้ย
ปื๊ดปื
อุ้ย
๊ดพี่น้อง
พี่น้องเขาหลายเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา หลังนะ โอเค ติดบังหลังอีก
โอ้
อุ้ย
งามอีกแล้วพี่น้อง งามอีกแล้ว มัน
สะดุ้งไหมน้ำเหรอพี่น้อง ทั้งหมดนี้บ่มีขี้กระเตอล่ะ ก็เลยแบบ แต่ว่าส่วนมากติดบังหลังมันเนาะ มันติดบังมันเลยพี่น้องติดหลังมันอ่ะ โอ้ย
โอ้พี่น้อง
อุ้ยอุ้ย
โอ้พี่น้อง มายังสวยงามลอยมาเลย
บ่ขันยามฝนมันก็จังซี่ล่ะพี่น้องสะอ่อนบ่ฝนตกฝนตกมาเขารถเด้นี่3ตัวพี่น้อง
โอ้ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่พี่น้อง
อิหยัง
เอาลุนไป
อันใด
มันโลนมันหลายตัวอยู่หั่น คนตัวหนึ่ง
อืม เอาบ่ได้ดอก บ่ล้น
หัวมันสูบไปพี่น้อง
ลาพี่น้อง
โอเคพี่น้องไปอำลากันด้วยวะเนี่ย คลิปนี้ก็โดนเติมแล้วพี่น้องครับพี่น้องคลิปนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งผลงานพี่น้อง ก็ถือว่าได้หลายเด้อพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่ ปลากาใหญ่ปลาเข็งใหญ่เขาสะดุ้งครับพี่น้อง กูดะ โอเคพี่น้องนอกนั้นก็จะเป็นพวก ปลาขาวปลาขมน ปลาน้ำซี่ปลาจอกปลาหยังปลาขี้เดือดก็มีครับพี่น้องโอเคเนาะหลายอยู่เด้
ปลาจอก
เฮ้โอเคพี่น้องโอเคครับนี่ปลากระแยงไงพี่น้องโอเค ก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณครับ ก็สิไปเอาปลา